นายสมชายวงศ์สวัสดิ์เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 26 ของประเทศไทย ผู้เกิดและเติบโตมาจากการเป็นตุลาการหรือผู้พิพากษาตั้งแต่เริ่มเข้ารับราชการจนกระทั่งลาออกจากราชการ เป็นอดีตรองนายกรัฐมนตรี อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม อดีตผู้พิพากษา อดีตปลัดกระทรวงยุติธรรม อดีตปลัดกระทรวงแรงงาน เป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกที่ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ในทำเนียบรัฐบาล เพราะพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยยึดพื้นที่ไว้ตั้งแต่ในสมัยรัฐบาลนายสมัคร สุนทรเวช 1 ซึ่งเป็นรัฐบาลคณะก่อนที่นายสมชาย วงศ์สวัสดิ์จะเข้าดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีประชุมรัฐสภาเพื่อแถลงนโยบายและให้สมาชิกรัฐสภาเข้าร่วมประชุมปรากฏว่ามีเพียงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคร่วมรัฐบาลจำนวน 320 คนเท่านั้นที่เข้าร่วมประชุมส่วนพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านได้คว่ำบาตรการแถลงนโยบายครั้งนี้เมื่อคณะรัฐมนตรีแถลงนโยบายเสร็จเวลาประมาณ 14 นาฬิกา นายสมชายวงศ์สวัสดิ์นายกรัฐมนตรีก็ไม่สามารถเดินทางออกมาได้ต้องเดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์ของตำรวจแทน ต่อมาเวลา 16 นาฬิกา เกิดเหตุการณ์รถจี๊ปปอร์เชโรกีระเบิดที่หน้าที่ทำการพรรคชาติไทย มีผู้เสียชีวิต1รายเป็นแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย 12 เวลาประมาณ 17 นาฬิกาบรรดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภายังคงติดอยู่ภายในอาคารรัฐสภา ตำรวจได้ยิงแก๊สน้ำตาอีกเพื่อเปิดทางให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาออกไปได้ ขณะเดียวกันกลุ่มผู้ชุมนุมได้ล้อมรอบหน้าบริเวณกองบัญชาการตำรวจนครบาลแอลลานพระบรมรูปทรงม้าทำให้เกิดความวุ่นวายจนเป็นเหตุให้ผู้เข้าร่วมชุมนุมและตำรวจได้รับบาดเจ็บ นอกจากนี้ยังมีผู้เสียชีวิตเป็นผู้หญิง1รายต่อมาพล อ.อ่างชวลิตยงใจยุทธรองนายกรัฐมนตรีที่รับผิดชอบด้านความมั่นคงได้ลาออกจากตำแหน่งเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งจากผลการชันสูตรศพของผู้เสียชีวิตสรุปว่าบาดแผลที่ทำให้เสียชีวิตไม่ได้เกิดจากแก๊สน้ำตาแต่อาจเกิดจากวัตถุระเบิด 13 ในวันที่ 16 ตุลาคม 2551 ผู้บัญชาการเหล่าทัพทั้งหมดซึ่งประกอบด้วยพล ออ่าง อนุพงษ์เผ่าจินดาผู้บัญชาการทหารบก พล รอเรือ ออ่าง กำธรพุ่มหิรัญผู้บัญชาการทหารเรือ พล ออ่าง ออ่าง อิทธพรสุภวงศ์ผู้บัญชาการทหารอากาศ พล ตอเต่า ออ่าง พัชรวาทวงษ์สุวรรณผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพล ออ่าง ทรงกิติจักรบาทผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้ร่วมกันออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 3 เรียกร้องให้รัฐบาลลาออกและแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งไม่เคยปรากฏมาก่อนในประวัติศาสตร์การเมืองไทย จึงมีผู้เรียกเหตุการณ์ครั้งนี้ว่า เป็นการปฏิวัติผ่านหน้าจอ 14 วันที่ 7 กันยายน 2552 คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ป ปปลา ชช้าง ได้มีมติชี้มูลความผิดทางอาญาฐานะเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 157 กับนายสมชายวงศ์สวัสดิ์พล ออ่าง ชวลิตยงใจยุทธอดีตรองนายกรัฐมนตรีพล ตอเต่า ออ่าง พัชรวาทวงษ์สุวรรณผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพล ตอเต่า ทอทหาร สุชาติเหมือนแก้วอดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและให้ส่งรายงานเอกสารและความเห็นไปยังอัยการสูงสุดเพื่อดำเนินการฟ้องคดีบุคคลทั้ง 4 ต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ.ศาลา 2542 มาตรา 92 และมาตรา 70 ต่อไป